นะที่แบบ
ส่วนมากมันพวกนี้ใช้ทะเลทรายอยู่แล้ว เครื่อง 6,000 ซีซี
ม้ามันจะขึ้นเท่าไหร่พี่
เดิมมัน 300 ม้าไม่มีต้องขึ้นมาอีก 150 ตัวขั้นต่ำเขาเรียกอะไรนะ
นี่มันคืออะไร
R30 อันนี้หายากเหมือนกัน แล้วนี่เจ้าของซื้อมาถูกด้วยแสนกว่าบาท
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ยนต์เจริญนะฮะหรืออุ๊ยนต์เจริญนะครับก็ของดีในบางกรวยนะฮะมีรถหลายคันให้ดูนะครับเริ่มจากคันนี้เลยคันนี้มา maintenance อย่างเดียวเดี๋ยวเราไปเริ่มจากคันนู้นดีกว่าครับ นะแล้วก็คันนี้ที่บอกว่ามาเริ่มจากคันนี้เลยสำหรับที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
สวัสดีครับผม อุ๊ยนต์เจริญครับผม
อ่า
นะครับ
ฮะ
มีอะไรแปลกๆให้ดูกันอีกครับ
ครับผม
ก็ คันนี้เดิม เป็นเครื่องดีเซลเมื่อก่อนใช้แข่ง SUV อยู่
เจ้าของชื่ออะไรครับพี่คันนี้
อืม
คันนี้นนท์ครับนนท์ของนนท์มัน
อ่านนท์นะครับ
นะครับตอนนี้ก็มาเปลี่ยนจะเล่นเบนซินบ้างลองขับเบนซินบ้างอยากขับเบนซินบ้างอะไรบ้างก็เลย
อืม
ทำคันนี้จะทำเป็น Pro Six ครับเป็น Pro Six ลองวิ่งดูอะไรดูครับ
ครับ ของเดิมตอน SUV นี่เขาก็ได้แชมป์ได้อะไรมา
ได้แชมป์ได้ครับก็ได้แชมป์บ้างอะไรบ้าง
อ่า ได้แชมป์วิ่งอยู่เท่าไหร่พี่ตอนเป็น
ที่
SUV
ตอนเป็น SUV ตอนนั้นวิ่งอยู่10ต้นๆครับ แต่ยังไม่เห็นเลข9นะ
อืม
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าแต่มันเต็มลำ
ครับ
มันยังไม่ตัดยังไม่อะไร
อืมแล้วพอมาเป็น
มันเต็มคัน
Pro Six
ครับมา Pro Six ก็เลย
ครับ
ตัดหมดเลยทีนี้ทำ
อ่า
โอเคลองดู
ใหม่หมด
ทำอะไรยังไง
ครับผม
ส่องดู
บ้างพี่ข้างใน
ครับผม ก็ภายในก็ คันนี้ชัสซีเดิมมันก็วิ่งเลขตัวเดียวอยู่แล้วครับ ก็เลยเอา body มันมาครอบ มาเอา body ของ SUV
เข้าไปเลยลิฟต์
Chevrolet
อ่า
ละครับผมแล้วก็ให้พี่พลไฟเตอร์ ตี roll bar ให้
ครับ นี่
จัด head ให้ครับผม
อ่างานท่อพี่พลไฟเตอร์
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาทำช่วงล่างแล้วก็ปูพื้น ครับผม
เวลาน่าจะเห็นเท่าไหร่ครับพี่
เลขตัวเดียวแน่ครับ
นี
เลขตั่วเดียวแน่นอนครับ
เครื่องนี่จะเป็น 2J
2J 2J เทอร์โบ
เทอร์โบเลยพี่
ครับผมเทอร์โบ GT 45ครับ
เทอร์โบเดี่ยวเนาะ
เทอร์โบเดี่ยวครับ
ครับพี่
เป็น GT 45ครับ
นี่ดู header
ระดับเท่าไหร่พี่พันเท่าไหร่
โอ้พัน up ครับ
อ่าพัน
เนี่ยนะครับ
up
คาน up อยู่แล้วครับ
คันนี้นะ ถ้าทำเสร็จนะครับ
อ่าเลขตัวเดียวแน่นอน
ครับพัน up อยู่แล้ว แน่นอนครับ
จุดเด่นของบอนนี่นี้นะครับพี่
ใช่ เชฟมัน
อ่า
body มันหนักไงเราก็แต่เขาอยากเล่นก็เอามาลดเอามาทำให้มันได้น้ำหนักหน่อยครับผม
ครับผม
ใช่ครับ ให้มันนั่นน้ำหนักหน่อย
ก็คือก็จะเป็น four link เลย
ใช่ครับเป็น four link ครับเดี๋ยวทำเป็น four link เลยครับผม ก็อยู่ทรงนี้
นะ
เจ้าของนี่ตั้งแต่มีลูกก็เบาไปเยอะ
เบาไปเยอะเบาไปเยอะเบาไปเยอะ
ผ่านไปหนึ่งคัน
เหลือแป๊กเลยนะเตี้ยยังกับ3ดอเลยเนี่ย
ครับแล้วระบบส่งกำลังอะพี่เกียร์จะเป็น
ระบบส่งกำลังก็ใช้เกียร์ออโต้ยาว service อยู่แล้วครับอันนี้ออโต้ยาว service อยู่แล้วครับผมเหมือนเดิม
เกียร์เป็นยาเหมือนเดิม อ๋อเกียร์ลูกเดิมป่ะพี่
ลูกเดิมครับแต่ไป up ใหม่
อ๋อก็คือที่อันนี้เกียร์จากชุดเก่าก็สามารถอัพได้
up ไป up ได้ up ลูก torque
ครับ
ให้มัน match กับเครื่อง6สูบครับผม ได้หมด
โอเคงั้นก็เท่ากับ เรื่องเกียร์ก็
จบไป
ไม่ต้องเสียใหม่
ใช่ใช่ไม่ต้องเสีย
อ่า
<laughs>
ครับผมทำอัพเครื่องขึ้นมาหน่อย
ครับผม
ครับผม ไอ้นี่สายแคมป์
ครับขายแคปนี่เขาเป็นอะไรพี่
สายแคมป์ ก็เครื่องไม่ดูน้ำมันเครื่องงานเนี่ย
อ่าฮะ
ล่ะ
สาเหตุจากไม่ดูน้ำมันเครื่อง
เดิมนี่อันนี้เครื่องนี่เขาเป็นเครื่องอะไรมาพี่
เครื่องดีเซลเครื่องมิตซู 2000
ล่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เปิดดูครับเปิดดู
เดี๋ยวเปิดดูเราจะเห็น หน้าตาเครื่อง
ดูหน้าตาเครื่องที่รื้อแล้ว
ถ้าเครื่องเดิมเลยนี่ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบ
ตัว
นี่มิตซูบิชินะครับ
ครับ ครับ ทำใหม่
ทำใหม่นี่คืออะไร
ทำใหม่ก็คือบิวใหม่อะไรใหม่หมด
บิวใหม่ overhaul ใหม่
ใช่โอเวอร์ฮอลใหม่ เนี่ยครับเขาพวกนี้เขาใส่แคมป์
อืม ครับ
ก็เดินทาง
นี่ดูมี
นี่ไม่ถูกนะเนี่ยเดี๋ยวนี้คัน
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ถูกนะ
ใช่ใช่ รถนี่
ก็คือพี่โอก็ดูแลให้ได้หมด
อันนี้คือแบบเดิมๆมาทำก็ได้นะ
ได้หมด ใช่ ส่วนมากเขาจะใช้เครื่องซูบารุกันไงโฟก
อืม
แต่อันนี้เขาใช้ดีเซลมันก็
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ
ขึ้นเขากำลังมันดีกว่า
ครับ
ขึ้นเขากำลังดีกว่าแน่นอน
ก็เป็นอีกทางเลือก
ใช่อีกทางเลือกหนึ่งนี่แหละครับสายแคมป์จริงเขาขึ้นนอนนี่เลย นอนข้างบน
แล้วนี่ครับนี่
ครับผม
H2 Hummer H2
อ่า
ครับผม
นี่เป็นรถที่แบบมีไม่กี่คันนะที่ผมอยากขับ
ใช่
นี่เป็นอีกคันหนึ่งนะที่แบบ
ส่วนมากมันพวกนี้ใช้ทะเลทรายอยู่แล้ว เครื่อง 6,000 ซีซี
ครับ
นะ
นะครับนี่คิดถึงตอนน้ำเติมน้ำมันเลยนะพี่พูดปุ๊บเนี่ย
ใช่โอ้โหแล้วน้ำมันตอนนี้เป็นไง
โอ้โห
สุดยอด
คันนี้เขาทำอะไรนะพี่
ก็มาให้บิวขึ้นเทอร์โบคู่ให้
อ่าระบบ
ขึ้น
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมครับ
แล้วมาเพิ่ม
มาอัพเทอร์โบคู่
เดิมมันมีเทอร์โบไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมาใส่เป็นเทอร์โบ2ตัวเลยเหรอ
เป็น NA ใช่เป็นเทอร์โบ2ลูก
กล่อง
ครับ
สองลูกพี่ต่อแบบไหน
นี่เป็นอะไร
ก็เป็น
รอบต้นรอบสูงงี้ป่ะ
ก็ สี่เดี๋ยวนะฝั่งละ4สูบอย่างละลูกก็เหมือนนั่นนะครับปกติ
อ๋อก็ปกติ ใช่ไหมอ๋อ
เหมือนเดิมปกติ4สูบต่อหนึ่ง
กล่องอะพี่กล่องต้องเปลี่ยน
กล่องนี่ tuner เขา พวกเดียวกับพวก ECU อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็คงจะไป
อืม
up เอง
ครับ
ให้บิวทำเทอร์โบให้
อ๋อพี่โอก็จัดเทอร์โบให้เดียว
ใช่
แล้ว ม้ามันจะขึ้นเท่าไหร่พี่จากเดิม
ถ้าจากเดิมสมมุติว่าจากเดิมมันสมมติว่าเดิมมัน300ม้า ไม่มีต้องขึ้นมาอีก150ตัวขั้นต่ำ
อ่า
ก็ขึ้นมา
แต่
50% ของเดิมที่มี
ใช่ถูกต้อง เพราะว่าพี่ทำ MU-X ไปคันหนึ่งนะ
ครับ
เครื่อง 3U 3U พี่ใส่เทอร์โบ2ลูกแต่นั้นมีลูกสูบ
ครับ
มันยัง600ม้าเลย
อืม
วิ่งสนุกมาก
อ่า ใช่
วิ่งสนุกมากเขาก็เลยเห็นคันนั้นทำก็เลยอยากทำมั่ง
นั่นล่ะ
อืม
นี่รถจากชลบุรี
แล้ว body ใหญ่ๆอย่างนี้นะพี่
ทางท่องนายกใช่
ใช่
ต้องการม้า
6,000 ซีซี
ใช่ 6,000 ซีซี
โอ้โห
สุดติ่งนะ
6,000 นี่
ทำรถ 6,000 ซีซี
นะ แรงสุด
บิ๊กบ๊อบ
บิ๊กบ็อกใช่
อ่า
H1 ก็ประมาณนี้นะ H1 ก็ 6,000 6,500 นะ
6,000 6,000
ครับ
ใช่
ใช่
อันนี้ก็คือแบบ body เล็กลง
ใช่
โอ้โห
นี่นะ ตอนนี้กำลังเดินท่อเดินอะไรเขาอยู่เสร็จแล้วล่ะเสร็จวันนี้ล่ะ
ครับ วันนี้พร้อมส่ง
ใช่วันนี้เสร็จแน่
อือหือ
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
สนุกแน่นอน
ครับ แต่เสร็จแล้วสวยจริงๆ
โหจะใส่จะวางอะไรลงไปมันไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ง่าย
ให้มันลงแบบมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยไม่งั้นก็ชิดฝั่งนี้ชิดฝั่งนู้นนี่ชิดฝั่งนี้เองนี่ดูดิ
ใช่ เห็นไหมนิดเดียว
เหลือ clearance อยู่นิดเดียว
แต่เครื่องเบนซินมันดีอย่างที่ว่า มันไม่มีการสะบัด มันน้อย
ไม่งั้นมันก็กระแทกนะพี่นะ
ครับผม
นี่ดูเดี๋ยวเหลือแบบ
นิดเดียวดู
ตำแหน่งช่องให้วางให้ลง
ใบเบ ยนิดเดียวหมดเนี่ยเวลาเราเข้าใช่ไหม เนี่ยอึดเข้าไป
นี่พอเข้าไปปุ๊บโอ้โหแบบ
เนี่ย ใบเหลือแค่นี้
นิดเดียวเลย
เนี่ยครับมันจะลงอยู่อย่างนี้
เนี่ย มันไม่ใช่ดูตอนเสร็จแล้วเนี่ยมันดูง่ายนะ
แต่ ใช่แต่เวลาทำ
แต่ตอนดีไซน์อ่ะแบบโอ้โหมัน
ใช่ สุดยอด
พ้นไปวะนะ
แล้วมันต้องสวยด้วยนะรถเขาราคาหลักล้านเราก็ต้องทำให้มันเนียน
ใช่ใช่ พอออกมาแล้วมันแบบ
ใช่ ให้มันดูแล้วมันเนียน ก็ดูเดี๋ยวหลบนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวหมด
เฉียดหมดเลยอ่ะ
เฉียดหมด นิดเดียวนิดเดียวหมด แต่หล่อมากโอ้โหเสร็จแล้ววิ่งแน่นอน
เสียงอีกแล้วพี่เดี๋ยวเสียงโอ้โหคงเร้าใจ
โอ้โหจะบอกใคร
อืม
แต่คันนี้เขาทำท่อออกมาข้างใครข้างมันอยู่แล้ว
ก็
ครับ
ซื้อ
แยกเลย
สี่สูบต่อหนึ่งอยู่แล้ว
เพราะมันเป็น V8
ใช่
แยกออกมาซ้ายขวาเลย
ดีมากท่อเขาทำมาแล้ว เราก็ต่อท่อเดิมได้
อืม
สวยงาม ก็มี RB
ครับคันนี้นี่ย้อนยุคหน่อย
ย้อนยุค
เป็น body อะไรยังไงพี่
เขาเรียกอะไรนะ R30 อันนี้
ครับ
ไฟกลมหายากเหมือนกัน
อืมเป็นสกายไลน์
หายาก สกายไลน์ครับ หาดูยาก
สี่ประตู
ครับ เอามาทำวิ่งเล่นอะไรเล่นเขาครับเครื่อง RB 25เปลี่ยนเกียร์จากออโต้เป็นเกียร์ธรรมดา manual
อืม
ครับผม เทอร์โบยังคงเดิม
ครับ
อะไรเดิมหมดให้ผมมา up หม้อลมพวกหม้อลมพวกอะไรให้ก็วิ่งได้แล้วเดิมมาวิ่งไม่ได้ ก็เลยมาทำยอยพวงมาลัยใหม่หมด
ครับ
ครับผมยอยพวงมาลัย ทำใหม่หมดใช้อลลอยแทนยาง
อ๋อเหรอ
เวลาวิ่งมันได้ไม่แกว่ง
อ๋อ
ครับผมมีผลเซวิโร่ก็เหมือนกัน
ไม่เหลือช่องให้ขยับเลยอะ
ใช่ถูกต้องครับเหมือนเซวิโร่ครับ
อืม
ก็เซตให้เขาไปพวกนี้
อืม
ก็เป็นรถที่น่าใช้เหมือนกันนะ
ครับ
เรา
มันไม่ค่อยมีอะเดี๋ยวพี่
ไม่หายาก
ใช่
แล้วนี่เจ้าของซื้อมาถูกด้วยแสนกว่าบาทมั้งหก
อืม
เขาไปเจอที่ไหนมาเนี่ย
ครับผม ก็พวกเขาครับเบื่อเล่นเบื่อเล่น
เนาะ อ๋อเหรอ อ๋อ
อืม
เบื่อเล่นเบื่อเล่น
แต่เจอมานี่วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เจอมาวิ่งไม่ได้ถูกต้อง
แสนกว่าบาทวิ่งไม่ได้
ครับ
เออ
ตอนนี้วิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้ว จะ
นะ
ใช่เป็น
ใครที่มีรถอยู่แล้วแบบเฮ้ยมันวิ่งไม่ได้
เนี่ยเลย
แล้วพวกจะขายก็ติดต่อพี่อุ๊มาแล้วกัน
เออใช่
นะ
พี่ว่าเอาแน่
ใช่
พี่อุ๊มาเลยเดี๋ยววิ่งได้หมดมาถึงเดี๋ยววิ่งได้หมด
เรามาทำได้ ใช่เรามาทำได้เราอะไรได้ดีละ
เพราะว่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้แพ
ช่วงล่าง ไอ้หลังอ่ะ
สกายไลน์
เหรอ
ผมจะทำสแตนซ่า แต่ใช้เครื่อง K24 ขับหลังครับ อันนี้ผม
นิสสันสแตนซ่า
สแตนซ่า
โอ้นี่แม่ง 70เลยนะ
คันเก่าเลย
นานแล้วครับคันนี้ตั้งแต่แข่งนานแล้ว
นครชัยศรี
นครชัยศรี
โอ้โห
คันนี้พี่แอนขับไง
ครับ
แฟนผมขับ
พี่แอนขับ
ครับใช่
เหรอ
ตั้งแต่นครชัยศรีเลย
นครชัยศรี หลักทีนี้พี่ก็ว่าจะทำใหม่แล้วใช้ K24 คือทำเต็มๆเลย K24 เทอร์โบเกียร์ออโต้
ครับ
ลองวิ่งดูเผื่อ
body สวยมากเลยนะพี่
ใช่ครับมีคนมาขอซื้อก็ไม่ขาย
อ่า
หาไม่ได้แล้วสองประตู
ใช่ใช่สแตน
ใช่สองประตู
DX สองประตูยังมีราคาเลยตอนนี้
ซ่า
ใช่ไฟท้าย
เห็นไหม
ไฟท้าย
ครบไหมเนี่ยพวกไฟทุกไฟท้ายกันชนยังมีอยู่ไหมพี่
มีหมดแต่ไฟท้ายอ่ะมันใช้กับของ4ล้อใหญ่ตรงเป๊ะเลยอีสุ ตรงกันเป๊ะเลยครับผม
รอ เฮ้ยพี่
เป๊ะเลย ยังเนียนอยู่เลยเห็นป่ะ
ต่อทะเบียนอยู่ปะเนี่ย
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อเลย
แจ้งจอด
แจ้งจอด เพราะเราไม่ได้ใช้แล้วเราเก็บไว้แข่ง
อ๋อไม่ต่อด้วยไม่แจ้งด้วยโอ้เจ๋งมาก
เก็บไว้ ไม่ต่อใช่ เราเก็บไว้แข่ง
เดี๋ยวไว้แข่งเลย
ทรงมันยังมีเห็นไหม
ใช่ใช่พี่
แล้วพี่ก็ทำเป็นแพรสกายไลน์ไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็เอาออกมาล้างมาเช็ด
พร้อมใส่เลย
มาพ่นสีไว้หน่อยพร้อมใส่ จะวางเคเล่น
แล้วใครจะเป็นคนขับอีกอะ
ก็ใครอยากเล่นน้องๆมันอยากขับไอ้นงไอ้นนท์อยากขับก็ไม่ขับ เพราะเราทำไว้เล่นไงเผื่อมีพวกฮอนด้าอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นะ
คันนี้มันต้องรัฐวิภาวดีนะพาเลทนะ
โอ้เมื่อก่อนใช่ใช่
ใช่ใช่สแตนซ่าเนี่ย
ใช่ใช่สแตนซ่า ก็เดี๋ยว ไอ้คันนี้ ที่ว่ายังไม่ได้วิ่งก็ว่ารันดิกรันแดกจะออกไปวิ่งครับ จะเอารันแดกไปวิ่งรันแดกสักรอบสองรอบ คันนี้ที่ทำไว้ก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ลันแดกวิ่งบุรีรัมย์เนี่ย
ก็เหลือเอาออกไปล้างไปทำ เก็บความเรียบร้อยจูน
คราวที่แล้วที่เรามาถ่ายก็มีหลายคำถาม
ใช่
ว่าทำไมถึงเอาเครื่องดีเซลมาทำเป็นเบนซิน
เอาดีเซล
อ่
<laughs>
มา
า
ใช่
ฝังหัวเทียนใช่ไหม
อ่า
ใช่เราต้องการซีซีมัน
ใช้น้ำมัน
ครับ
เราต้องการซีซีเพราะมันเครื่อง 3,000 เราได้ซีซีมันก็ happy
ได้ซีซี
ครับ
ครับ
ได้กำลังอัด
ใช่
อืมแล้ว
เพ ราะเครื่อง4สูบ 3,000 ซีซีมันไม่มีมันมี 2,000 ใช่ป่ะ
ครับ
2,200 up ขึ้นมาก็ได้แค่นั้น เราก็เลยเอาเครื่องนี้ทำ
ครับ
ขอให้เป็นโปรโฟมันก็ไม่ผิดกติกาไงเพราะมันเป็น4สูบ
เสื้อสูบฝาสูบเป็นดีเซล
ครับ
ดีเซล
ใช่ไหม
อ่า
ใช่
แต่ระบบไฟฟ้าระบบน้ำมันเป็นเบนซิน
ใช่ เป็นเบนซิน
ได้ซีซี
ใช่ครับ
แฟนๆที่อยากจะเห็นวิ่งรอ
ได้เด็ รอ
รันแดก 5-6 มีนา
run drag run drag แน่นอนครับ
5-6 มีนาคันนี้นะ
ใช่ครับ
อ่า
วิ่งแน่ครับ แก้ระบบสายไฟเที่ยวแล้วเรามีปัญหาระบบสายไฟ
อืม
ครับ
แอมมันไม่พอแล้วเวลาออกตัวมันดับไง แล้วเราไม่มีเวลาแก้ไขแล้วมัน
อ๋อ
Souped Up ก็รู้กันอยู่
ครับ
อ่าฮะ
เขาให้เวลาเรานิดเดียว
อ่าฮะ
ก็เลยเราต้องพร้อมเราต้องนั่นได้
ช่วงนี้มีเวลาแล้ว
ใช่ ทอนเขาจัด275ไอ้นี่ไง
มิกกี้
มิกกี้275เขาบอกเอารถอะไรมาวิ่งก็ได้
หน้ายาวก็ได้
หน้ายาวก็ได้แต่ขอให้เป็นยาง275 60 15
อ่าแต่
อืม
เห็นไหมครับ
มิกกี้เท่านั้น
สอง
มิกกี้ทอมสันเท่านั้นรายการนี้จะว่ามิกกี้ทอมสัน
ใช่แล้วก็น้ำหนักรถห้ามต่ำกว่าตัน2
อืม อืม
โอเคเอามาเลยเขาบอก
รถอะไรก็ได้เลย
รถอะไรก็ได้
เจอได้หมดเลยเออก็ดีนะ
ได้หมดขอให้ยางเป็นตัวนี้ ทอนโทรมาบอกมันจัดบอกว่าวิ่งให้เมษาก็มีนาเมษาก็ต่อกันเลย
อืม
อ่า
เราวิ่งได้ครับผม แต่ต้องเป็นยางตัวนี้
อืม
เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ที่แบบว่า มาถาม เขาบอกว่าสุดยอดได้ลูกใหญ่กว่าช่วงชักเยอะกว่าและความแข็งแรงมากกว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
ถูกต้อง
แล้วมีขอโทษนะครับแค่สงสัยเครื่อง 2 NZ 2,400 ซีซีพันกว่าม้าแล้วเครื่องนี้ 3,000 ซีซีได้แค่700ม้า
700ม้าคือรอบตอนนี้รอบเรายังไม่ได้ครับ คือรอบเราได้แค่
อ๋อ
7,000 นิดๆ
ครับ
ครับผมถ้ารอบเราหลุดไป 8,000 ได้เราก็น่าจะมีพันม้าเราให้เห็นได้เหมือนกัน
อ่า
ครับผม
นี่อยู่ที่รอบ
อืม
รอบมันน้อยครับแต่ต้องแก้ไขรอบ
ก็ต้องไล่ อยู่แก้ไขอยู่
ใช่ต้องแก้ไขรอบครับ
เครื่อง 2.0 ของ Ford ตัวใหม่ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดครับถ้าจะเป็นเบนซินนะ
ครับ
ครับผมแต่มีกล่อง control ตัวหนึ่งก็เป็นของเบนซิน รัฐบาลจะรณรงค์เรื่องไอ้นี่เยอะควันด
ครับ
ควันดำ
ำควันดำ เราก็อยากจะให้อันนี้มันสำเร็จถ้าสำเร็จรถทั่วๆไปเราจะมาทำใช้200 300ม้ายังไงก็วิ่งดีแล้วควันมันก็ไม่มีไงเราคิดไว้อย่างนั้น
ครับ ครับ อืม
ทีนี้เราก็อยากให้มันสมบูรณ์แบบจริงๆว่าวิ่งได้จริงทนจริงอะไรจริงเงี้ยเราก็ค่อยทำให้ลูกค้า
ครับ
ก็คือเอาดีเซลมาเปลี่ยนเป็นเบนซินนะ
ใช่ใช่
ครับ
ในอนาคตถ้าเราแก้ไขทุกอย่างได้หมด
เราก็ทำได้ ใช่
ดีเซลเบื่ออยากเป็นเบนซินก็
ก็ได้
มาได้
ใช่ควันก็ไม่ดำ
ครับผมแล้วก็มีถามว่า มันได้ท่อนล่างที่รับแรงบิดมากกว่าเพราะว่าดีกว่าเบนซินท่อนล่างสู้ดีเซลไม่ได้
ถูกต้องครับ คือมันรับน้ำหนักเรารับไอ้นี่ได้จริง รับ torque รับอะไรได้จริงแต่สิ่งที่ตามมา เครื่องมันก็ย่อมหนักกว่าเบนซินถูกไหม
ใช่
ครับ
เพราะว่าอุปกรณ์ข้อเหวี่ยงก้าน
มันใหญ่กว่า
ต่างๆใหญ่กว่าหนักกว่า
อ่า
มันก็มีส่วนเสียได้เสียก็ใกล้เคียงกัน
อืม
แต่ทีนี้เรามาได้ซีซีเท่านั้นครับผม
อ๋อก็คือเครื่องยนต์ที่ซีซีมันใหญ่ขึ้น
เป็นลักษณะแบบนี้ ใช่ถูกต้อง
คือได้ซีซี
มันได้ซีซี ถามว่าน้ำหนักมันก็คือดีเซลดีๆนี่เอง
อือฮึ
ครับผม มันก็ได้หมด
เขาบอกว่ามาถ่ายขนาดนี้ไม่ test เสียง 4JJ เบนซินถือว่ามาไม่ถึง
เอ้ยกล่องยังไม่อยู่กล่องพวกยืมไปใช้ใน Honda อยู่
ครับก็เดี๋ยว
ครับ
ได้ยินเสียงงานแข่งแน่
แต่ได้ยินแน่ได้ยินแน่ได้ยินแน่ครับผม
นะฮะ
เบนซิน Pro 4มันมีแค่เครื่อง 2,000 ซีซีซะส่วนใหญ่
ครับ
ไม่มีเครื่อง 3,000 ไม่มีเครื่อง 2,500
เครื่องเบนซินที่เป็น4สูบอะ
ใช่
ซีซีมีไม่ถึง 3,000
ไม่ถึง
แต่ถ้า
มีแต่ 2,000
6 สูบมันมีเกินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแต่
อันนี้เราต้องการเครื่องเบนซิน4สูบ
4สูบ
ที่มีซีซีมากกว่า 2,000
มากกว่าเดิมถึงได้คิดตัวนี้ขึ้นมาครับ
เราถึงได้ใช้ตัวนี้
ใช่ได้คิดตัวนี้ขึ้นมาครับผม
เพราะมีมาถามนะอันนี้ก็ถามแล้วก็ตอบกันเองไปแล้ว เครื่อง 3U V8 แปลงเป็นดีเซลบ้างได้ป่ะฮะ
โอ้ <laughs> เอาตรงนี้ก่อนนะแค่นั้นก็แย่แล้ว
เขาก็ตอบกันเองว่าทำทำไม
ทำทำไมใช่ถูกต้อง
ทำทำไม
ครับผม
ครับผม อ๋อกินน้ำมันกี่โลลิตรครับ
น้ำมันนี่ มันเทียบไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เราไม่ได้วิ่งจริงเราวิ่งแข่งวิ่งอะไรเงี้ยมันก็กินพอสมควร
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าหัวฉีดมัน8หัวฉีดมันก็หัวละพันกับหัวละ1,800ก็ 2,800 ซีซีต่อสูบ
ครับ
มันก็กินเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นมันมาวัดใช้งานบนถนนไม่ได้
ใช้งานไม่ได้ใช่ครับผม
นะ คนละแบบคนละสูตรกัน
คนละแบบครับ
อันนี้ทำไม่วิ่งทำวิ่งแข่ง
อันนี้ทำให้แข่งโดยตรง
นี่คือรถแข่งเลย
ใช่ครับผม
แต่ถ้าอยากได้บนถนนเนี่ยเดี๋ยวค่อย
มันก็อีก step หนึ่ง
มันก็ต้องมาศึกษาทำกันใหม่
ใช่อีก
เริ่มต้นนะ
step หนึ่งครับ
คืออยากจะทำอยากจะเปลี่ยนเครื่องเบนซินเป็นดีเซลเอ้ยจากดีเซลเป็นเบนซินทำให้ได้
ใช่ ทำได้
จะเอาแบบวิ่งถนนได้ก็ทำได้
ทำได้หมดครับ
อ่าครับผม
ทีนี้เราที่ต้องการเราต้องการให้สมบูรณ์ก่อนให้เราว่าโอเคเราวิ่งได้จริงนะเราจบจริงนะไอ้นี่จบจริงโอเคเราถึงจะออกให้ลูกค้าได้แต่ถ้าเรายังไม่ชัวร์เงี้ยเรา
ตอนนี้
ไม่น่าทำ ครับผม
เป็น Research and Development นะ R&D อยู่ตอนนี้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะ
ครับผม
ก็
อัปเดตกันต่อ
รอให้คันนี้วิ่งในสนามแข่ง
เราจะเห็นก่อน
แล้วก็ ต้นเดือนหน้า
ครับ
ครับต้นเดือนหน้าใช่ครับ
ต้นเดือนมีนา หลังจากนั้นค่อยมาว่ากันว่าใครอยากทำ
ใช่ ใช่ใครอยากทำ
แล้วมัน ผลดีผลเสีย
ครับ
อะไรมันน่าสนใจมากกว่ากันนะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
เดี๋ยววันจูนพี่อูบอกหน่อยเดี๋ยวผมไปถ่าย
ได้ครับ
<laughs> ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดู
วันจูนเดี๋ยวจะก็จูนน่าจะจูนที่นี่แหละ แต่เลยระดับไทยไปหน่อยที่อยู่กลางทุ่งอะของเอ็กมันไง
อ๋อครับ
ที่มันทำใหม่เห็นป่ะเอ็กซ่า
งานใหม่เหรอพี่
ใช่
ได้พี่
ครับผม
สบายมาก
ได้เลย
แล้วเบนซ์เป็นไงบ้างครับพี่
เบนก็จอดนิ่งเลยไม่ได้ใช้ไปไหนเลยใช้แต่ดีเซล โอ้โหเบนซินไม่ไหว30กว่า
เอ้ย
เนาะ นี่ก็เดินท่อไงครับ
ครับ
ท่อ อินเตอร์มัน
ช่วงนี้มัน
ช่วงนี้ก็ อย่างว่านะ
มีรถมาทำที่อู่
ถามว่ารถก็ไม่ขาดรถไม่ขาดแต่ถามว่า เหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเมื่อก่อนเรารถแทบไม่มีที่จอด
นะ อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ที่จอดเหลือ
ตอนนี้จอดตรงนี้เลยก็ได้นะตรงนี้นะใครมาจอดหน้าอู่ได้เลยฮะ
ที่จอดเหลือ เพราะว่าเป็นช่วงเศรษฐกิจช่วงอะไรพวกนี้โควิดด้วยอะไรด้วยมันประดังกันไป
หลายๆอย่างนะพี่นะ
แต่ถามว่าอาชีพช่างเรากระเทือนไหมเราไม่สะเทือนมาก
มีผลกระทบ
สะเทือนแต่ไม่มากนิดหน่อย
บ้าง
ใช่ถูกต้องมีผลกระทบบ้างแต่ไม่มากไม่มากครับผม
นะฮะยังไงก็ ครับ
ไม่มาก
พอได้สู้
พอได้สู้
แต่มีเหงื่อ
มีเหงื่อเพราะเรา
<laughs>
คือที่นี่มันสายดัดแปลงไง ใครทำไม่ได้เราทำได้ถูกไหม
นะฮะก็คือ มันก็บางอู่ผมเชื่อว่าอาจจะมีผลกระทบหลายๆอย่างนะถ้าเกิดว่าคุณซ่อมอย่างเดียวอะไรเดียวแต่ที่นี่ก็คือแบบ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
ดัดแปลงทำนู่นทำนี่
ใช่
รถวิ่งไม่ได้ลากมาแสนกว่าบาทตอนนี้
เออ
ทะลุ 3-4 แสนไปแล้วเงี้ยมาสตาร์ทติดแล้วเงี้ยนะฮะก็
<laughs> ใช่ <laughs> วิ่งได้
ยังไงนะอยากให้ทุกคนสู้ฮะสู้เราต้องสู้ต่อไป
ใช่
ขอให้มันผ่านพ้นวันนี้ไป
ใช่ถูกต้อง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 
นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันประเดประดังนะ ให้กำลังใจเพื่อนๆอู่เราหน่อยนะพี่
ก็ อดทนไว้อย่างอู่พวกเราใช่ไหม
ครับ
มีแข่งบ้างเราก็ไปเล่นบางครั้งบางคราวซึ่งสมัยก่อนเราอาจจะไปทุกสนามแต่เราก็ต้องลดลงบ้าง
อ่า
เพราะด้วยรู้อยู่ปัจจัยอะไรเงี้ยการงานของเราเงี้ยมัน
อ่านะฮะนะฮะ
drop ลงไปอะไรลงไปเงี้ย
อืม
แต่เราก็พยายามสู้ขอให้มีงานทำไปวันๆหนึ่งใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ยิ่งใครมีหนี้มีสินก็ต้องพยายามอะลบให้ได้
อย่าไปหนี
อย่าไปหนีลบให้ได้แล้วมีอะไรนะ เขาติดต่อมาติดต่อไปกลับไปขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องกลัวศาลอ่านศาลช่วยเราอยู่แล้ว ผมช่วยเพื่อนไว้หลายๆคนเหมือนกัน
นะฮะก็
ครับผมเป็นแฟนเพจก็เหมือนเดิมครับอุ๊ยนต์เจริญ
อันนี้
ครับ
พิมพ์อุ๊ยนต์เจริญก็ดีดขึ้นมาเลยครับผม
นี่
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0818471303 ครับผมนี้
นะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่นะครับขอบคุณนะครับโอ้
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.